อยากสอบถามว่าเวลาที่โปรแกรมนักบอลเราเตะทีๆครับพี่ก๊อฟ แล้วมีเวลาพักแค่วันหรือสองวันนะครับ เรามีวิธีการฟื้นฟูร่างกายนักฟุตบอลยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วก็ต้อง ตั้งแต่เราฟื้นฟูกันตั้งแต่หลังเกมแล้วครับ หลังเกมการแข่งขันเนี่ยเราก็จะมีเอ่อตั้งแต่ก่อนตอนกินกินอาหาร หลังแข่งปุ๊บเนี่ยเราก็จะให้โปรตีน แล้วก็ ให้นักกีฬาเนี่ยมียืดเหยียดกล้ามเนื้อแช่น้ำแข็ง มันก็จะเป็นการ recovery หลังเกม
ครับ
ครับวันต่อมาเนี่ยนักกีฬาก็จะต้องนอนหลับ ซึ่งตอนนี้ทุกวันนี้คือที่สโมสรเราใช้อะเราจะให้นักกีฬาส่งข้อมูลเรื่องการหลับนอน เราจะได้สามารถเอามาวิเคราะห์ได้ว่าแต่ละคนการหลับนอนเป็นยังไงบ้าง การหลับนอนดีไหม แล้วก็มันก็จะรวมถึงว่าการฟื้นฟูสภาพร่างกายดีขึ้นหรือเปล่า พอมาถึงที่สนามแล้ว นักกีฬา สิบเอ็ด ตัวแรกเนี่ยก็จะต้องตรวจค่า ซี เค เป็นค่าในเลือด
ครับ
ซึ่งจะบ่งบอกถึงการอักเสบของกล้ามเนื้อ แล้วก็ความเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อ ซึ่งจะต้องตรวจอย่างน้อยเนี่ย ตรวจ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
ครับ
เพื่อค่า ซี เค ลงมาอยู่ในระดับที่เราพอใจแล้ว นักกีฬาคนนั้นน่ะก็จะสามารถที่จะลงไปฝึกซ้อมได้อย่างเต็มรูปแบบ นะครับ เพราะฉะนั้นวันแรกปุ๊บอะเราตรวจ ซี เค เสร็จปุ๊บ สิบเอ็ด ตัวแรกก็จะแยกออกมาเลย
ครับ
มา Recovery มาปั่นจักรยาน มาทำกิจกรรมยืดเหยียดกล้ามเนื้อเบาๆ มีการแช่น้ำ แช่น้ำร้อน แช่น้ำเย็น ซาวน่า นวด เพื่อไล่ของเสียในเลือดในกล้ามเนื้อ เพื่อให้ร่างกายเขากลับมาฟื้นฟูได้เหมือนเป็นปกติ แล้วก็ส่วนคน ที่เหลือก็จะลงซ้อมปกติ เราก็จะ control เรื่องของ load ว่าเราสามารถควบคุมความหนักของนักกีฬาในกลุ่มนี้ได้ในระดับไหน ซึ่งจะต้องให้ใกล้เคียงกับกลุ่มที่ สิบเอ็ด ตัวแรก หลังจากวันวันแรกจบปุ๊บ พอวันที่สองปุ๊บ เราก็จะมาเช็คค่า ซี เค อีก ดูการหลับนอนอีก ว่าเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นไหม การหลับนอนดีขึ้น การพักผ่อนดีขึ้น การกินอาหารดีขึ้นไหม ทีนี้พอค่า ซี เค เริ่มลง นักกีฬาก็จะกลับเข้าสู่ Training ตามปกติ แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับแท็กติกในการที่จะเล่นในวันถัดไป ยิ่งถ้า ที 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 เนี่ยเราก็ต้องค่อนข้างที่จะต้อง close monitor นักกีฬา ดูเรื่อง
ครับ
การการกินอาหาร การหลับนอน การนวด
ครับ
นักกีฬาก็จะมีโปรแกรมในการนวด การรักษาในแต่ละคน นะครับ เพื่อฟื้นฟูสภาพให้พร้อมสำหรับแมตช์แข่งต่อไป
ครับซึ่งอย่างนี้ก็หมายความว่าถ้าเตะกลางสัปดาห์สุดสัปดาห์แล้วติดๆแบบเนี้ยครับเป็นพุธเสาร์อย่างเงี้ยครับก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
Foda-se agora. Dei, tentei dar uma acordada nos caras. Bora, bora. Exato. Mas falar arbitragem também tá doido, mano. Meu irmão é piada, que é isso?
I go behind.
Fácil, tá?
One on one.
Controle, não, controle.
No, I did today no. That's the next game.
ของใครเนี่ย สอง นิวเนี่ย ครับใช่ครับของพี่นิวมีไอแพดครับพี่
Vai. Three, eight. Vai. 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 Two. One. Vai, vai, vai. Boa. Vai. Two. Ok. Jump. Vai. Boa. Vem. Nossa.
ลืมพา
Inside.
แต่กาแฟ ดีเจียว
Wide wide your feet ครับวางขากว้างครับ
เกี่ยวไหม
Touch and chest up Touch and chest up Slowly breathe in breathe out
ก็ ก็ส่วนส่วน
เดี๋ยวรอรอดูพี่พี่บอกรอมาส่งมาส่งมาส่ง
ก็ใช้อยู่แล้วก็คำสั่ง เอ ไอ
มันเกิดขึ้น
แล้วแต่แล้วแต่
Training ไปก็มันเพิ่งมาพูดอีกที
Then you come back one day off.
Was the
No- normally normally my knee like after one two days already.
English มี มีคน
เราเราทำเป็นสไลด์เลยเรามีข้อมูลหมดแล้ว พับเปิดคอมส่งมาเลย Don't travel coffee the bus Hospital. There is. Oh, today?